สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะชลบุรีนั่นเอง วันนี้เราพามาสักการะพระพุทธรูปนะคะ บนเขาพระใหญ่ที่พัทยากันค่ะ อยู่บนเขาสทรห้าละกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปไหว้กัน ยังไงแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ วันนี้ดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยตามมาเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงด้านบนนะคะ บริเวณโดยรอบของด้านบนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาด สามร้อย ฟุตนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในชลบุรี รอบๆฐานของพระพุทธรูปก็จะมีปางของพระพุทธรูปวันในวันต่างๆนะคะสำหรับด้านหลังพระพุทธรูปนี้ก็จะสามารถมองวิวจากด้านบนลงไป เห็นวิวรอบๆพัทยาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว สำหรับรอบๆฐานด้านล่างของพระพุทธรูปนะคะ ก็จะมีระฆังเรียงรายกันไปจนสุดทางนะคะ คนที่มาสักการะก็จะ ตีระฆังให้ครบทุกรูปเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โอเคสำหรับตอนนี้เมย์ก็สักการะบูชาพระแล้วก็ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยเดินดูรอบๆเรียบร้อยแล้วไงตอนนี้เที่ยงแล้วไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อไปหาอะไรรองท้องสักนิดนึงโอเคตามมาค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่อีกหนึ่งสถานที่เที่ยวของเมืองพัทยาแล้วนะคะ กับตลาดน้ำสี่ภาคนั่นเอง ด้านในก็จะเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมนะคะสี่ภาคด้วยกันของประเทศไทยเลย คือมาที่เดียวได้เที่ยวสี่ภาคเลยละกันนะคะ ไปข้างในกันเราจะไปหาอะไรกินไปช็อปชิลๆกัน
หลังจากที่เราได้เดินเข้ามาในตลาดน้ำสี่ภาคแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรวมนี่เป็นไทยมากๆ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากนะคะอ่า ตรงด้านแผนที่นี่ก็จะแสดง แผนที่ต่างๆในบริเวณตลาดน้ำสี่ภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้นะคะ แล้วก็ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยหรืออีสานนั่นเอง แล้วก็จะมีของกิน มีร้านขายของประจำภาคนะคะ หลายที่มากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปแวะกินอาหารกลางวันกันก่อนละกันช่วงนี้
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านอาหารร้านบ้านริมน้ำนะคะ ตั้งอยู่ที่ส่วนภาคกลางของตลาดน้ำสี่ภาคนั่นเอง ยังไงตอนนี้หิวแล้วไปหาอะไรรองท้องกันก่อนดีกว่า
บรรยากาศรวมๆในร้านอาหารบ้านริมน้ำนะคะ ก็จะมีผู้คนนั่งทานอาหารกันอยู่ ส่วนของร้านนี้ก็จะติดกับ น้ำเลย แล้วก็ได้บรรยากาศ ที่ชิลมากๆ ตอนนี้ก็สั่งเย็นตาโฟมากินกัน ดูสิรสชาติจะเป็นยังไง
โอเค แล้วตอนนี้ก็รับประทานอาหารเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงตอนนี้ ก็เดินช็อปชิมชิลเรื่อยๆแล้วกันนะคะสำหรับตลาดน้ำสี่ภาคอ่ะก็เป็นสถานที่ที่รวมอของดีต่างๆ ทั้งสี่ภาคของประเทศไทยนะคะ มารวมไว้ในที่ที่เดียว ที่นี่ก็จะมีทั้ง นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะคะ อ่ารอบๆก็จะเป็นร้านค้าต่างๆ ร้านอาหารอ่ะ
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไม ตลาดน้ำสี่ภาคถึงได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเมืองพัทยา เพราะว่าเขาได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยมารวบรวมไว้ในสถานที่เพียงไม่กี่ตารางกิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็สามารถมาเที่ยวได้ใกล้ๆเมืองพัทยานี่เอง มีทั้งร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ร้านเดินชิมช็อปอของ ฝากที่ระลึกเยอะแยะไปหมดเลย ยังไงใครที่อยู่ใกล้ๆเคียงๆก็มาเที่ยวแวะเที่ยวกันที่นี่ได้นะคะ
โอเคค่ะ หลังจากเดินเที่ยวกันแบบว่าอิ่มหนำจุใจกันแล้ว เดี๋ยวยังไง ตรงนี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงนะคะ ให้เราได้เที่ยวอีก เราไปดูกันว่าต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ไป
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่มิโมซาแล้วสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพัทยาด้วยนะคะ ที่นี่ก็อยู่ตรงข้ามแอมบาสเดอร์แล้วก็อยู่ห่างจากพัทยาแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่นี่ก็จะจัดอยู่ภายใต้สโลแกน The City of Love ด้วยนะคะ จัดแต่งในสไตล์ฝรั่งเศส เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในของมิโมซาแล้วนะคะ ด้านหลังที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี loft bar เป็นร้านไวน์นะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นร้านค้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของเวทีใจกลางของมิโมซานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเวทีแสดงคาบาเล่ซึ่งแสดงเป็นรอบๆนะคะ ในช่วงหัวค่ำตอนนี้เรามาผิดเวลาไปหน่อยก็เลยอดดูนะคะ แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่มีคนมาถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นช่วงกังหันหรือว่าร้านกาแฟต่างๆนะคะ ก็ ลอง ดูบรรยากาศด้านหลังอะ
ภาพที่เห็นโดยรวมนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่มิโมซาส่วนมากก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ รับบรรยากาศสวยๆของที่นี่ ที่นี่ก็จะมีหงส์ว่ายอยู่ในลำคลองด้วยอ่าสำหรับบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นตึกรูปแบบวินเทจนะคะ สร้างในสไตล์ฝรั่งเศส แล้วก็อยู่ภายใต้แนวคิด The City of Love ด้วย นอกจากนี้มิโมซาพัทยานะคะ ก็ยังเป็นศูนย์รวมสินค้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติหลากหลายชนิดนะคะ ร้านขนมหวาน แล้วก็ หากเดินเล่นจนเมื่อยเราก็ไปพักผ่อนสบายๆด้วยการนวดแผนไทย แล้วก็นวดอโรมาที่มีบริการอยู่ในมิโมซาด้วยค่ะอ่ะสำหรับที่นี่นะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเลย แล้วก็ส่วนค่าชมนี่ก็ผู้ใหญ่ ห้าสิบบาท เด็ก ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ
โอเค ตอนนี้ก็เดินเก็บบรรยากาศ เก็บภาพรอบๆมิโมซาแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในพัทยามาพอสมควรแล้ว มาพัทยาทั้งทีไม่เห็นทะเลจะเป็นไปได้ยังไง งั้นเดี๋ยวพาไปดูทะเลตอนเย็นๆกันดีกว่าค่ะ
สิ้นสุดทริปท่องเที่ยวพัทยาในวันนี้แล้วนะคะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากบรรยากาศริมทะเลช่วงเย็นๆของพัทยา เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมี plan ที่จะท่องเที่ยวในวันหยุดกันอยู่แล้ว ในตอนนี้พัทยาก็คงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในใจของใครหลายๆคน ยังไงมาเที่ยวพัทยากันนะคะ
เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย